งานบ่ล่ะ เตรียมยาให้ลูกค้านะครับหกร้อยเพิ่นสั่งไว้อันนี้หญ้ามาแต่สำโรงทาบ หญ้ามาแต่ไกลนะครับ จักสิได้ค่าน้ำมันค่าน้ำบ่นะครับขนมาไกล <laughs> ไฟฟ้าก็แพงน้ำมันก็แพง แต่ว่าก็ เอาลูกค้าไว้นะครับ กำไรได้ลงทุนร้อยหนึ่งได้สิบบาทก็เอาไป อันนี้สั่งไว้หกร้อยนะครับ หญ้างามๆนะครับแต่ว่าหญ้าบ้านโนนแดงนี่สิบ่ค่อยงาม เพราะว่ามีน้ำหดนะครับ ถ้ามีน้ำลดก็จะ สวยแล้วก็งามอย่างนี้นะครับ เหมือนรถเนี่ยมาเท่าไหร่เนี่ย
พันเจ็ด พันเจ็ด
เต็มรถนี่พันเจ็ดร้อยนะครับ อันนี้ครบแล้วป่ะ
ครบแล้วหกร้อย
แม่นบ่ล่ะ
งาน
นับไปนับมานับผิดเด่น
อย่าไปลองกับหู
วันนี้ตัวนี้เอาไปใส่ป่ะเนี่ยเขาสั่งเรือไปขาย
เขาสั่งเมื่อก่อน
ไปลงใส่ ลูกค้าจะมาเอา
เอาครบแล้วไม่เริ่มอื่น
เราอยู่ดอกไปลองกับหู
เอาลงกันสินับอีกบ่
ก็ไปลองไปซุ่มแบบนี้
รับเป็นข้อไว้อยู่
เอาผ้าคลุมไว้นะครับปกติต้องหดน้ำน้ำนะครับแต่ว่าน้ำบ่ไหล เปิดมาพี่แต่ล่มน้ำ
ใส่ปูนไว้ตั้งแต่ปูนเด้ยายหน่อยมันก็เลิกงาม
มันมีน้ำหดไข่ตัว
ใส่ปูนไว้ตั้งแต่
อันนี้เพิ่นใส่น้ำน้ำคลองอีสานเขียววะ มันคือบ่เหมือด
มันโบเบิดดอกตัวตัวนี้เขาบอกให้สูบนะ พอเล่นเบิดแต่ว่ากับตามคนมากกับเบิดที่กันล่ะเข้าไปครับ
เห็นคลองอีสานเขียวแถวบ้านเฮามันเลยได้น้ำ
ข้อเงาเลย
เขาได้สูบใส่ไว้บ่ เขาได้สูบน้ำใส่คลองไว้บ่
ก็มันเห็นน้ำตั้งเขาปล่อยลงคลอง แล้วตัวนี้มันก็ใส่น้ำเลยแต่ว่ามันก็ เหลือก็หลายดอก
บัดนี้ตอนนี้หญ้าหลายปานใดอยู่พุ่น
ผมก็อยู่ประมาณสี่ไร่
สีไรยาวซ้ำกันบ่
สำคัญแต่ว่า เกี่ยวไปมันก็เริ่มออกไปเรื่อยๆนะ
ลงไปเรื่อย
แม่น เพราะว่าผมในน้ำมันหลายเด้ว่าผมสูง
บ่
ครับ
ถ้าแม่นเขาโทรมาสั่งเอาบ่เนี่ยเฮ็ดจั่งใด
ครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
มันช่วงนี้มันรับปากไว้ดอกมันคือมันติดธุระผมก็ไปบ่ได้นะ
รับปากบ่ได้ ติดธุระไปบ่ได้
แม่นมันรับปากไว้คือว่าคันว่ามาพ้อกันได้ไปจังซั่นนะ
อ่ายกเว้นว่าไปแล้วก็สั่ง
คันว่าคันว่าผมไปพุ่นก็คือว่าสั่งได้นะ
สั่ง สั่งสั่งได้เนาะ
แม่นแต่ว่าสมมุติสั่งอยู่เรือนล่วงหน้ามันบ่แน่นอน
บ่แน่นอนน้องเทื่อบ่ได้ไป
ครับ มันเต็มก็บ่ได้ไปนะ
อันนี้หญ้าเพิ่นปลูกไว้อยู่สำโรงทาบนะครับ สี่ไร่นะครับ หญ้าบ้านเฮานี่บ่มีน้ำหดตายหมดแล้วครับ คลิปนี้พอกันส่ำนี้นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ